สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมารีวิวครับ เครื่องชงกาแฟ La Marzocco ครับ รุ่นเล็กที่ต้องบอกว่าเป็นตัว standard กับคนที่แบบเริ่มต้นแบบเล่น La Marzocco เลย ก็คือรุ่น Linea Mini นั่นเองครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่แบบเป็นเครื่องแรกของผมเหมือนกันที่ผมแบบได้ลองซื้อมาเล่นเนาะแล้วก็แบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมีอะไรที่มันดีแล้วมันตอบโจทย์กับคนที่เพิ่งเริ่มต้นในการใช้งาน La Marzocco มากๆเลยนะครับ มาดูที่อย่างแรกก่อนเครื่องนี้เขาบอกว่าเป็นเครื่องที่มีขนาด boiler สอง boiler ด้วยกัน ตัว boiler steam ครับจะมีขนาดอยู่ที่ สาม ลิตรนะครับ ซึ่งหลักๆก็เอาไว้ใช้ในการ steam นมนะครับ เราสามารถที่จะปรับแรงดันนะครับ ปรับความร้อนของ boiler นี้ได้นะครับ ส่วนอีก boiler หนึ่งครับก็คือจะเป็นตัว Coffee Boiler ครับ ซึ่งก็อยู่ตรงหัวชงนะครับ ขนาดอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด ลิตรครับ ก็ใช้ในการสกัดกาแฟครับ ฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรา steam นมแล้วก็ชงกาแฟเนี่ยตัวเครื่องก็สามารถรักษาความร้อนแล้วก็รักษาแรงดันได้เป็นอย่างดี ไม่มีจุดไหนที่มันจะ drop ลงไปนะครับ แล้วก็เครื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นหนึ่งหัวแต่ว่าเป็นระบบ manual นะครับ เขาจะมีเป็นตัว paddle ครับในการที่เราจะเปิดปิดในการชงกาแฟ ซึ่งถ้าเกิดตรงซ้ายเนี่ยก็คือปิดนะครับ ถ้าแตะไปขวาแล้วจะมี limit switch เปิดเมื่อไหร่เนี่ยก็จะจ่ายกาแฟลงมาทันทีเลย ซึ่งตัวนี้จะมีความต่างกับรุ่นพวก จี เอส สาม เนาะ ซึ่ง จี เอส สาม เนี่ยตัว paddle เนี่ยครับจะเป็นตัวเปิดน้ำครับให้เข้ามาในห้องของตัวหัวกรุ๊ปก่อน ซึ่งจะเป็นการ pre-infusion แล้วก็มีการเพิ่มแรงดันเรื่อยๆ จากการที่เราปรับ paddle ไป แต่เครื่องนี้ครับตัวนี้เราจะได้ยินเสียงคลิกนิดนึง ซึ่งจะเป็น limit switch พอเราหมุนไปปุ๊บแตะสวิตช์กาแฟทำการจ่าย ซึ่งจะจ่ายออกมาในแรงดัน step เดียวก็คือ เก้า บาร์นั่นเองครับ ซึ่งหลายคนถามครับว่าเครื่องหนึ่งหัวชงตัวนี้เนี่ยสามารถแบบแรงดันจะออกมาโอเคไหม จะสกัดออกมาได้ดีไหม ก็ต้องบอกว่าตัวนี้ใช้ปั๊มแบบ volumetric เนาะหรือโรตารี่ปั๊มซึ่งเป็นปั๊มขนาดใหญ่ เวลาส่งแรงดันออกมาเนี่ยจะมีความแบบเสถียรมากๆเลยนะครับ ซึ่งสามารถชงกาแฟออกมาได้ดีมาก แล้วก็มีความต่อเนื่องได้เยอะมากๆ จุดที่ต้องมีเนาะอย่างแรกในการใช้งานเครื่องนี้เนี่ยควรต้องมีตาชั่งดิจิตอลด้วย ในการควบคุมปริมาณน้ำกาแฟครับ ซึ่งเราจะวัดเป็นกรัมนะครับ ถ้าเกิดเป็นรุ่นอื่นๆ เช่นตัวคลาสสิกตัวใหญ่ หรือ จี เอส สาม รุ่น เอ วี เนี่ยเราก็สามารถตั้งค่าน้ำผ่านปุ่มได้เลย แต่ตัวนี้ยังเป็นระบบ manual นะ เราต้องแบบว่าควบคุมแล้วก็ดูสเกลเองเนาะ ตอนเราเปิดเครื่องเนี่ยมันจะมีไฟครับสองช็อตขึ้นมา ก็จะดูสวยงามมากๆเลย ส่วนของวาล์วน้ำร้อนและวาล์ว steam ครับก็จะอยู่ส่วนซ้ายและส่วนขวานะครับ เราสามารถเปิดวาล์วน้ำร้อนได้นะครับ แล้วก็วาล์ว steam ก็จะอยู่ส่วนนี้นะครับ ซึ่งเห็นเป็นเครื่องเล็กแต่ว่า steam ได้ดีนะครับ แล้วก็เนียนมากๆเลย นมที่ steam ผ่านเครื่องตัวนี้ผมมองว่าคืออร่อยนะ มีความแบบดี creamy แล้วก็มีความแบบหวานกำลังดีเลยนะครับ แล้วก็ก้านตัว steam ตัวนี้ครับจะเป็นแบบ double wall เนาะซึ่ง double wall เนี่ยจะเป็นผนังสแตนเลสสองชั้น ซึ่งทำให้เวลาที่เราใช้งานจริงๆเนี่ยมันไม่ร้อนมือ เราสามารถจับได้เลยโดยที่ไม่ต้องมียางอะไรมาหุ้มนะครับแล้วก็จะมีเกจครับเพื่อนๆจะมีเกจสองเกจเนาะซึ่งเกจฝั่งซ้ายเนี่ยครับก็คือจะเป็นเกจของ Steam Boiler ครับเราสามารถดูได้ว่าแรงดันหนึ่งบาร์ หนึ่งจุดห้า บาร์ซึ่งเราสามารถ adjust ได้ผ่าน Application เนาะอันนี้เดี๋ยวค่อยพูดอีกทีหนึ่งแล้วกันส่วนเกจตัวนี้นะครับซึ่งอยู่ในฝั่งขวาตัวนี้ก็คือจะเป็นเกจแรงดันของปั๊มน้ำนะครับเราจะเห็นว่าจะเริ่มต้นที่ศูนย์ถึงสิบแปดเนาะแต่ว่าเวลาเราสกัดจริงๆอ่ะมันก็จะอยู่ที่ราวๆประมาณเก้าบาร์นั่นเองซึ่งเป็นแรงดันปกติในการที่เราจะสกัดช็อตกาแฟออกมานะครับซึ่งเครื่องตัวนี้เนี่ยครับเรื่องระบบน้ำเนี่ยเขาทำมาเป็นระบบแท้งนะซึ่งเราสามารถที่จะเปิดนะครับเดี๋ยวยกให้ดู นี่เลยนะครับสไลด์ออกมาเนาะแล้วก็สามารถดึงแท้งน้ำออกมาได้ซึ่งแท้งน้ำเนี่ยครับเราสามารถใส่น้ำได้ประมาณสามลิตรในการชงกาแฟซึ่งส่วนใหญ่ก็แนะนำว่าใช้น้ำ อาร์ โอ ทั่วไปได้เลยเนาะอ่ะไม่สามารถที่จะแปลงเป็นตัวระบบดูดน้ำได้เหมือนกับตัว จี เอส สาม นะครับซึ่งถ้าเกิดการแปลงเนี่ยมันก็ต้องมีอุปกรณ์การแปลงต่างหากนะครับซึ่งต้องเพิ่มเงินนอกเหนือจากราคาเครื่องนะครับส่วนถ้าเกิดระบบน้ำทิ้งเนี่ยครับก็จะปล่อยทิ้งมาในวาล์วนี้เลยนะครับอ่ะตรงนี้เลย ซึ่งถ้าเกิดใครอยากจะปล่อยน้ำทิ้งลงไปนะครับในท่อเดนน้ำก็สามารถขันน็อตตัวนี้ได้นะครับเราสามารถเปิดออกแล้วเอาตัวหางปลาไหลนะครับใส่สายยางนะครับแล้วก็ต่อออกได้เลยเหมือนกันก็ถือว่าเป็นความสะดวกมากๆอีกอย่างหนึ่งนะครับในการใช้งานของเครื่องตัวเล็กตัวนี้ฉะนั้นผมมองว่าใครที่แบบว่าอยากใช้ชงกาแฟในบ้านแล้วแบบมีงบหน่อยเนาะอยากให้กาแฟออกมาแล้วแบบว้าวอยากมี La Marzocco นะครับอยากใช้แบบชงกาแฟพิเศษในหลากหลายโปรไฟล์ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยและสิ่งที่สำคัญเนาะตัวนี้สามารถปรับอุณหภูมิได้ด้วยถ้าเราไม่สังเกตเราจะไม่เห็นนะมันจะอยู่ข้างใต้ตัวนี้ครับมันจะเป็นวาล์วหรี่นะครับซ้ายขวาซึ่งเราสามารถเซตอุณหภูมิได้ผ่านการหมุนวาล์วข้างใต้นี้นั่นเองทีนี้คำถามบอกว่าถ้าเกิดหมุนแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าแรงดันเนี่ยมันเท่าไหร่ถ้าเป็นรุ่นก่อนๆเนี่ยครับเราจะรู้จากตัวนี้ ตัวเกจนะครับซึ่งก็จะดูว่าแรงดันขณะนี้ความร้อนมันอยู่ที่กี่บาร์แต่ตัวนี้เป็นโมเดลใหม่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับซึ่งเขาได้ทำออกมาเป็นตัว Wi-Fi Wi-Fi ก็คือว่าเราสามารถเชื่อมผ่าน Application ในมือถือได้เลยซึ่งโหลดแอป La Marzocco เครื่องเดียวนะครับเราสามารถเข้าไปดูการตั้งค่าได้ซึ่งการตั้งค่าอันนี้เนี่ยเราสามารถควบคุมการเปิดปิดเครื่องผ่านโทรศัพท์ผ่าน Application ได้เราสามารถตั้ง pre-brewing ได้เช่นเราต้องการให้มีการ pre-brewing สองถึงสาม วิเราสามารถเซตปุ๊บแล้วก็ปัด pedal ได้เลยตัวเครื่องก็จะทำการ pre-brewing ก่อนการสกัดครับและที่สำคัญที่ต้องบอกว่าชอบมากๆคือสามารถดู shot timer ได้เราสามารถดูได้เลยว่าตอนนี้เวลาที่วิ่งเนี่ยมันกี่วินาทีเราสกัดกาแฟแก้วนี้แก้วนี้แก้วนี้การสกัดออกมาได้ perfect shot หรือว่าจอช็อตที่เราชื่นชอบมากแค่ไหนนั่นเองนะครับแล้วก็ยังสามารถที่จะปรับอุณหภูมิ boiler ได้จากเครื่องนี้นั่นเองนะครับฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเซตเนาะเราสามารถเซตได้จากตัวนี้แล้วก็มาปรับตรงนี้ก็ได้หรือดูจากตัวนี้แล้วก็เซตจากมือถือได้เหมือนกันนั่นเองครับและตัวนี้ครับก็ยังมีหลากหลายสีนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวสแตนเลสที่เป็นตัวพื้นฐานเนาะสแตนเลสราคาก็จะถูกกว่าปกติเล็กน้อยเนาะแล้วก็จะมีสีดำ เหมือนตัวนี้เลย มีสีขาว มีสีเหลืองนะครับ หลักๆที่เราสามารถที่จะเลือกสีให้มัน custom หรือว่าให้มันเข้ากับ mood and tone ของบาร์และก็ร้านของเราได้นั่นเองครับ ส่วนใครครับที่แบบเห็นแล้วในคลิปเนาะแต่ว่ายังไม่จุใจอยากลองเล่นอยากสัมผัสนะครับ เรียนเชิญที่ WORLDWIDE COFFEE ในทุกสาขา เรามี La Marzocco standby ให้ลูกค้าได้ลองมาสัมผัสมาลองเล่นครับ แล้วรับรองเลยว่าเล่นไปเล่นมาอาจจะหลงรักแล้วก็ซื้อกลับบ้านโดยไม่รู้ตัวนั่นเองเนาะ ส่วนใครที่ชอบคอนเทนต์รีวิวดีๆแบบนี้ครับอย่าลืมกด subscribe นะครับเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปอัปเดตการเคลื่อนไหว และใครอยากให้รีวิวรุ่นไหน หรือว่ากำลังเล็งรุ่นนี้อยู่อ่ะอยากให้เอามารีวิวเนาะก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะ ถ้าเกิดผมสามารถหามาได้ แล้วก็ทำรีวิวได้ จะทำให้ทุกคนอย่างแน่นอนเลยครับ ยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากรายการด้วยนะ บ๊ายบายครับ